สวัสดีครับท่านผู้ชม TRN อ่านข่าวยินดีต้อนรับ เจ็บกว่าเยอะประจักษ์ชัยฝากถึงพ่อรินและอามชุติมาให้หยุดสาดโคลนใส่กันได้แล้ว งานเข้าไม่หยุดสำหรับลูกทุ่งนักร้องสาวอามชุติมาหลังเพิ่งผ่านดราม่าไหแตกเรื่องสัญญากับต้นสังกัดเก่าค่ายไหทองคำจนออกไปเป็นนักร้องอิสระล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวและพ่อรินหรือนครินทร์เข้มแก้วคนขับรถประจำตัวคนขับรถของอามชุติมายังได้พร้อมใจกันลาออกประกาศขอตัดขาดกับอามชุติมาไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไป จากนั้นนายบุญถาวรปัญญามณีโชติทนายความของค่ายไหทองคำได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีดังกล่าวแฉอีกพฤติกรรมของอามชุติมาโดนเทซัดไม่ซื่อสัตย์คนดังได้ก็ดับได้ ล่าสุดนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำผู้ที่ปลุกปลั่นอามชุติมาก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงเรื่องนี้โดยระบุว่า สาดน้ำใส่กันดีกว่าหยุดสาดโคลนใส่กันได้แล้วพ่อรินแค่คนขับรถผมเป็นคนปั้นเป็นคนลงทุนเจ็บกว่าเยอะ ขอขอบพระคุณข้อมูลจากข่าวสดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้ TRN อ่านข่าวลาไปก่อนสวัสดีครับ